ส่วน อีกเรื่องหนึ่งฮะกลับมาในกรุงเทพเขตสวนหลวงครับเขามีเพจดังเนี่ยได้มีการโพสต์กรณีที่ว่ามีวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างพาผู้โดยสารเนี่ยไปเกิดอุบัติเหตุล้มได้รับบาดเจ็บ แล้วกู้ภัยบอกว่าเนี่ยวินคนนี้เนี่ยนะ คือป่วยเป็นโรคลมชักนะฮะ คือไม่ได้เป็นครั้งแรกนะ ขี่รถอยู่แล้วก็มีอาการกำเริบเนี่ยเป็นลมชักวูบหมดสติขี่รถล้มเนี่ยหลายครั้งครั้งนี้ถือว่าสามรอบแล้วนะสามครั้งแล้ว ก็เกรงว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดการสูญเสียนะครับโดยเหตุการณ์ล่าสุดคือเมื่อช่วงค่ำของวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนเนี่ยเมื่อคืนนี้เลยที่ปากซอยพัฒนาการยี่สิบห้านะครับคุณผู้ชมฮะมีคนเจ็บนะครับคือคนขี่เนี่ยเป็นวินมอเตอร์ไซค์อายุสามสิบหกปีประจำอยู่ที่ซอยรามคำแหงยี่สิบสี่ ส่วนผู้โดยสารเป็นหญิงสาวชาวเมียนมาอายุสามสิบนะครับ ก็ถึงขั้นสลบเลยนะผู้โดยสารเนี่ยนะ ทีนี้เนี่ยทางกู้ภัยแถวนั้นเนี่ยเขาบอกว่าอ๋อคนนี้อีกแล้วนะเคยไปช่วยเหลือบ่อย เคยเกิดอุบัติเหตุรถล้มมาแล้วเนี่ย สามถึงสี่ ครั้งเนื่องจากป่วยเป็นโรคลมชักแต่ดันมาขี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนี่แหละคุณผู้ชม ล่าสุดผู้สื่อข่าวฮะไปที่ วินตรงปากซอยรามคำแหงยี่สิบสี่ฮะ ที่วินคนที่ประสบเหตุเนี่ยเขาสังกัดอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ สอบถามกับเพื่อนร่วมวินด้วยกันนะครับก็เล่าให้ฟังบอกว่า วิน ที่ป่วยเนี่ยคือมาขี่รถวิ่งวิ่งวินมาได้หลายปีนะครับแต่เพิ่งจะมามีอาการป่วยเป็นความดันแล้วก็วูบเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ นี่นะฮะเคยประสบอุบัติเหตุมาแล้วสองครั้งแต่เป็นการขี่แบบส่วนตัวไม่มีผู้โดยสาร ส่วนครั้งที่สามเนี่ยเพิ่งจะมีมีเหตุการณ์เนี่ยมีผู้โดยสารประสบเหตุด้วยนะครับหัวหน้าวินก็เตือนแล้ว บอกว่าอย่าหักโหมงานแล้วก็ให้พักผ่อนให้เพียงพอ แต่ว่าเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาจำเป็นต้องทำงานหาเลี้ยงชีพนะฮะ หลังจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับหัวหน้าวินแหละว่าจะพิจารณาให้ทำงานต่อหรือให้พักรักษาตัวนี่นะครับ คนที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยเป็นเพื่อนร่วมวินนะครับชื่อว่าคุณลิม
วิ่งของอยู่แล้ว
ร่างกายมึงด้วยนะ
เออ
เออร่างกายมึงมึงก็รู้อยู่ว่ามึงอดนอนมากๆมึงจะวูบจะชักอะไรอย่างเงี้ยบอกอยู่ตลอด
เออ แล้วก่อนอันนี้เขาเคยมี แบบเหตุการณ์ล้มๆอย่างเงี้ยแบบชักแล้วก็เป็นล้มล้มอย่างเงี้ยมีบ้างไหมครับก่อนอันนี้
ก็ แต่ได้ยินข่าวมาสองครั้ง
แล้วเบื้องต้นทางหัวหน้าวินเองหรือเจ้าของวินเองได้มีการกำชับกับวินคนนี้อย่าง
เขากำกำชับอยู่เขาบอกว่ามาดูแลตัวมึงอยู่
อืม
อ่า แต่ว่าคน
อ่าต่อมาครับนักข่าวก็โทรไปหาวินคนที่เป็นโรควูบเนี่ยชื่อในมีนนะครับยอมรับว่ามีอาการวูบความดันขึ้นบ่อยจริงแต่ยืนยันว่าผมไม่ได้เป็นโรคลมชักนะเออสาเหตุเพราะว่าทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำพักผ่อนน้อยข้าวปลาก็ไม่ค่อยได้กินเพราะว่าตัวเองก็เป็นเสาหลักของครอบครัวแถมยังต้องดูแลพ่อที่ป่วยติดเตียงเพียงคนเดียว กลางวันก็ต้องวิ่งไปส่งของที่ร้านอาหารย่านรามคำแหงตกดึกก็มาวิ่งวินวิ่งจนถึงเที่ยงคืนนะก่อนหน้านี้ยอมรับว่าเคยประสบอุบัติเหตุเนื่องจากวูบแต่ยืนยันนะผมเป็นคนไม่กินเหล้าไม่เสพสารเสพติดอะไรทั้งสิ้นนะครับ วันเกิดเหตุเมื่อคืนนี้ฮะจริงๆไม่ได้วิ่งรับผู้โดยสารเพียงแต่ว่าตัวเองเนี่ยจะไปทำธุระแถวย่านพัฒนาการแต่จังหวะพอดีผู้โดยสารโบกรถก็เลยไม่กล้าปฏิเสธก็เลยรับมานะขี่ไปได้สักพักก็เกิดวูบประสบอุบัติเหตุนะครับ เบื้องต้นได้แสดงความรับผิดชอบในการดูแลค่ารักษาพยาบาลและค่าซ่อมมือถือที่เสียหายให้แก่ผู้โดยสารแล้วนะฮะและยืนยันจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นอีก จะพักผ่อนให้เพียงพอให้มากกว่านี้เอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
ผมไม่ได้กินเหล้าผมไม่ได้กินเหล้านะ อาการอะไรเงี้ยมันมันเกิดเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดตอนไหนผมไม่ได้กินข้าวด้วยเรื่องเรื่องครับตอนนั้นนะผมขี่รถเครื่องผ่านไปเขาเรียกผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะวิ่งเราไม่ได้อะไรพอใส่เสื้อวินเฉย
อือฮึ
ๆผมก็ไม่ได้เป็นไรหรอกพี่ผมก็แค่หล้มพอล้มไปก็แค่หน้าจอโทรศัพท์เขาเสียผมก็แค่ซ่อมผมผมบอกแต่ผมรับผิดชอบหน้าจอให้ก็แค่นั้นผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้เป็นไรครับผมก็ไปส่งทีเนี้ยมันมันอาการแบบว่าปุ๊บปุ๊บอะครับต่อไปก็คงจะไม่เกิดขึ้นแล้วเพราะว่าผมก็ต้องดูแลตัวเองแล้วผมไม่ได้กินเหล้า
นี่นะครับ หลายคนก็เป็นห่วงนะคือตัวเขาเองด้วยแหละ แล้วก็เป็นห่วงว่าเนี่ยเดี๋ยวจะพาผู้โดยสารไปเกิดอุบัติเหตุอีกนะฮะ เขายืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นโรคลมชักแต่ว่าพักผ่อนน้อยมีความดันและวูบ นะฮะ หลังจากนี้ก็จะดูแลตัวเองให้มากขึ้น